ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่ง สมงัวพี่น้องเอ้ย สมพันธุ์ พันธุ์งัวอยากได้พันธุ์ งามๆมาสมเอาพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ลองลองมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งมื้อนี้ ลองเบิ่งก่อน ไปพี่น้องมาเบิ่ง อืม โอ้ใส่ถังอย่างดีเลยตัวนี้ เอาพันตัวนี้
โอโลลี่
ฮะ
โอโลลี่
ซาโลเล่โอ้ โอ้อันนี้ตัวนี้บอดีนี่
อืม
นี่นึกว่าหลวงว่าหลาย แม่น้อยๆนี่ นึกว่าเป็นหลอดนี่เอา เดี๋ยวจะมาแช่ใส่น้ำเปล่าหรือน้ำยา
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นโอ้ อันนั้นมันเย็นแล้วอันนั้นเนาะ อ๋อใส่น้ำอุ่น
น้ำนี้มาให้อุ่นประมาณสาม
อ่า อ่า
สามเออเจ็ดเออสาม สามสิบเจ็ด
อ่าอ่า
อุณหภูมิสามสิบเจ็ด
อุณหภูมิ
อืมสามกับคิงคน
โอ้ โอ้ อืม สมได้บัดนี้เนาะ หลอดเดียวท่านบ่ บ่
ก็เดียวนี่แหละ
เอานึกว่าใส่หลายหลอด
ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบกว่าเนี่ย
โอ้ เอาเตรียมตัว
อืม
เตรียมความพร้อม โอ้เชื้อต้องใส่ถังอันนี้ไว้ สั่งถังอันนี้
ทางไนโตรเจนทางสนาม
อืม เนี่ยก็ไนโตรเจน
อืมทางไนโตรเจน
มันสิเย็นแม่นบ่
เย็นเหนียวแข็ง
อ๋อ อ๋อ
เป็นไหม
อ๋อไปไปเบิ่งดู
เป็นไหม มาตามมา
อืม โอ้ อยากได้พันงามเหมือนเนาะ ธรรมดาเลยอะ เอา เอาอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เอาอยู่บ่เลยอยู่อยู่หน้าเนาะ โอ้
เดี๋ยวยามมันแห้งได้นั่น
เอา อืม
น้องเขาให้ล่ะ
อืม
ว่าบักกันนั้นมันปล่อยออกได้สองเดือน สามเดือนนี่เลยดิ
อืม
ว่ามันเกิ้งกันอยู่บ่สนุกมันคือยังนำเมียมันก็คือไหลสนุกเบิ่งนี่ลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม อันนี้มันพันหยังอันนี้งัวอันนี้จังคิดเลย
มันรี
พัน
มันรี
โอ้ พันเดียวกันเนาะ คันบ่ติดได้สมใหม่อีกบ่
สมมาแล้ว
สมมาเลย
บ่ จะเป็นพันนี้คือเก่าเลยติ
อืม
อืม บ่ได้สิเฮ็ดได้สิรู้จักซั่นมันติดบ่ติด จักมื้อ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมื้อ
โอ้ก็รู้จักเลยติ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าวันมันขึ้น
บ่
มันก็ย่อย
อืม
น้อยๆรู้จักดี
<laughs> รู้จักดีติ คนเลี้ยงเนาะ คนเลี้ยงก็รู้จัก คนอยู่กับ อืม
อะไร
แล้วไวอยู่สมง่ายอยู่
แม่นความเล่าเลย
อืมมันบ่ยากเท่าใด สมงัวสมเร็ว เก็บอาวุธแล้วบัดนี้
มันบ่เป็นหยังเขาถ่ายนี่ให้ความ
มันมีกล่องใส่อยู่โอ้นี่เอานี่เอานี่เอา
ให้ความรู้คนเนาะ
ก็ อืม
มันบ่ได้นั่นเนาะ
เออ เดี๋ยวลองมาถ่ายลองเบิ่งซื่อๆดอกเผื่อ
มันสิรู้จักเนาะว่าอันนั้นเขาเห็นเขาก็
อืม
มันรายละเอียดคันเขาจะให้ความรู้เขาก็
อ่า อ่า
มันขึ้นการเป็นสัตว์ของ งัวของหยังมัน
อืม
ขึ้นจักมื้อจักมื้อมันจะขึ้น
วิธีขึ้นเนาะ
นะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าวัน มันสิขึ้นคันบ่ติดเขาก็ มันช่วงนั้นเขาก็
อ่า
ระวังมันแหละวันนี้ งัวนี่มันสิขึ้นจักมื้อสองมื้อสามมื้อบางตัวทั้งตัว
มือละเทื่อสองเทื่อ หรือขึ้นตลอดบ่
เออ หมอมันสิอั่นสมมุติว่า
อ่า
บางตัวมัน ขึ้นเสาสมแรงมาสิอื้ม
โอ
บางตัวมันก็สองมื้อ
อืม
สองถึงสามมื้อมาสิ
อืมอืมอืม
อืม
เอา
เราสิสังเกตเบิ่งมันอาการแต่ละตัวมันก็บ่คือกัน
อืม อืม
งัวหั่น บางตัวก็ขึ้นเงียบน้ำไหล
อืมอืม
บางตัวมันก็ไปโคมหมู่โคมหยังมอ้งตา
โอ ขึ้น
อันนี้มันบ่โคมหมู่เด้
บ่กินหญ้ากินหยังแหละ
บ่
อันนี้บ่โคมมาหยังเลยงัวพันธุ์นี่บ่มี
มัน มันเป็นแนวใด
เงียบ
โคม
บ่
อืม
แต่มันฮ้องมันฮู้บ่มันฮ้องมันหยังบ่
ห้องแล้วกันน้ำเมียกมัน น้ำเมียกมันก็บ่หลาย
โอ้ อืมอืมอืมเอาแล้วแล้วบาทนี่
อีซั่น
กะลี มื้อนี้อีสอย
อีสร้อย
อืม
อ๋อซื้องัวหัน
โอ้ยหูมันนี่เด้สอยมันไป้
โอ
มันน้อยๆเด้
<laughs> เออ
เอออีสร้อย
นั่น
เออ
ใส่สร้อยใส่
ไปถือ
เออ
สร้อยใส่แหวนพี่อันนี้
เออ
เออ
อันถือลังกะสีบาทหูจืดบูดอยู่โอ้ยสอยอยู่
เออ ใส่ซื้อสร้อยเลย
ใส่ซื้อสอยเลย
อืมก็ก็ดีไปแบบนึงได้ซื้อสร้อยกับม่วนอยู่เด้
น่าที่
<laughs>
<laughs>
ซื้อใส่กับซื้ออ้อยนี่นะติ
เออ
เพิ่นไป
ลูกจักโตแล้ว
อืมตัวเดียวเด้
สาวก็ได้สาวก็ได้ตัวเดียว
เพิ่งจะตัวเดียวแม่สาว
อืม
มันเพิ่งจะได้สามปีเต็มเลย
เพราะหวยมันตัวใหญ่เนาะ
อืม
ตอนมันสมบูรณ์อยู่
อีนั่นก็ได้สองปีเลยอีแม่อัน
นี่วันที่สิบสอง
อัน
อืม
ขึ้น
กพ
เลน อืมหัว
หกเจ็ด
หัวอยู่มันก็จัดให้เลย
แล้วก็
ยังลำบากที่ว่ามันบ่ได้สนเข้ามันอยู่นี่
กำหนดคลอด
กำหนด
นี่
อืม
สมวันนี้วันที่สิบ สิบสอง
สิบสอง
อืม กำหนดคลอด
วันที่อะไรวันนี้
มันจะเป็นวันที่สิบ
โอ้วันที่สิบ
เฮ้ย โอ้ผสมสุกุมภาเนาะวันที่สิบสองเนาะ
อืม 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 อืม
เฮ็ดนี่
อืม
ผสมวันที่สิบสอง
วันที่สิบสอง เออ
อืม
เอากำหนดคลอด
วันนี้กำหนดคลอดพฤศจิกาวันนี้มันสิเป็นที่วันที่สิบสี่
สิบกิ
อ๋อ
พฤศจิกา
อืม
โอ้ โอ้
สี่
ตัวนี้เลยเนาะคำนวณ
ทอยอเออ
เป็นตัวคำนวณ
หก เจ็ด
โอ้
น้ำเชื้อ
อืม
นี่คือที่ มันเป็นอะไรเนาะ โต กัน แต่ละอันนั้นสิบ่คือกัน พันมัน
เขียนไว้อยู่หันบ่
นี่ดิ
โอ้
ตัวน้อยกระดอกกระเดียสร้างเห็น
อืม
มันบ่เห็นหรอดิ
อืมตัวน้อยคักเนาะ
อืม
โอ้ยบ่เห็นดอกลายซับมือมือก็สั่นอีกต่างหาก
อือฮึ อือฮึ
มันน้อยหลาย
ซาโลเล่
ซาโลเล่
อืมเขียนที่เขียนซาไปอย่างนี้
อืม อืม
อืม
อืมพันซาโลเล่
มินิ มันที่เขียนว่า
เขียนตัวน้อยโพดมันต้องมีก็มีไอ้กระจกขยาย ติดมานำ
มินิ มินิเนี่ยก็เรียว
เอา แล้ว เป็นอันว่าเสร็จ รอ มืออัน ถ้าบ่ติดก็มาใหม่
อืม
อืม
อา อี
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ